วันนี้ผมก็ทำการติดตั้งตัวฉนวนกันความร้อนอ่าเป็นตัว EPS โฟม นะครับเนี่ยก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาทำงานอยู่แค่ สอง วันเอง ไม่ถึง สอง วันด้วยนะต้องบอกแบบนี้ประมาณวันครึ่งก็เสร็จแล้ว บนพื้นที่หลังคาเกือบ สองร้อย ตารางเมตรนะครับอ่ากว้างพอสมควรนะ แต่ทำไมใช้เวลาแค่นี้ เพราะผมรู้ไงครับว่าเวลาที่เราวางระบบตั้งแต่แรกอะมันจะสัมพันธ์กันมาหมดเลยไอเนี่ยปลายทาง ผมถึงบอกว่าเวลาที่ผมขึ้นแปลหลังคา ผมก็จะมี detail แล้วก็อธิบาย เพราะอนาคตผมจะมาติดตั้งตัวนี้ การวางแปลหลังคาที่อยู่ในระดับที่เหมาะสม การใส่โฟมพวกนี้มันจะลงล็อกพอดี ไม่เหลือเศษแม้แต่นิดเดียวนะครับ ผมถึงจบงานได้เร็วไงอ่าถ้าท่านเห็นผมตัดทีเดียวเลยตัดตัดกองไว้แล้วก็เอาขึ้นติดเลย การตัดโฟมเนี่ยมันตัดไม่ถึง สอง ชั่วโมงหรอกก็เสร็จแล้วนะครับพื้นที่เท่านี้เห็นไหมเพราะว่าผมไม่ต้องมาตัดซอยย่อยครับเพราะผมวางระบบไว้ดี ผมรู้ว่าขนาดโฟมเนี่ยตัดยังไงให้มันลงล็อกพอดี โดยที่ผมตัดครั้งเดียว ไม่ต้องมาตัดซอยตัดย่อยอะไรให้มันเสียเวลา ทุกอย่างมันมีระบบมีระเบียบนะครับถ้าท่านติดตามผมตั้งแต่แรกท่านก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยระยะห่างแปหลังคาผมกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ เวลาที่ผมเอาโฟมขึ้นไปติดตั้ง มันก็จะลงล็อกเป๊ะเลยต้องบอกแบบนี้ การติดตั้งแปหลังคา มันก็จะสัมพันธ์กับเหล็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบังคับแปหลังคาเลย ผมจะมีอยู่ประมาณ สาม ตัวนะครับ เวลาที่เราติดตั้งแปหลังคา เราก็ผลิตเหล็กตัวนี้ขึ้นมาซะนะสำหรับเจ้าบ้านที่อยากจะสร้างบ้านเองนะครับ เหล็กตัวนี้คือเหล็กคุมระยะของหลังคา อย่างของผมเนี่ยผมต้องการระยะ หกสิบ เซน เวลาที่ผมเอาแปขึ้นไปติดตั้ง แปจะอยู่ตรงนี้ สเปซจากตรงนี้ลงมา ถึงนี่ต้อง หกสิบ เซนพอดีนะครับ เราก็ผลิตเหล็กตัวนี้ขึ้นมา อันนี้เหล็กมันล็อกแปไว้ อันนี้ล็อกแปไว้ เวลาที่เราเอา EPS โฟมขึ้นไปเนี่ย มันจะลงล็อกพอดีเลยอ่าเห็นไหมครับอ่ะมันมีระบบมีระเบียบมีแนวคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะวางระยะเท่านี้เท่านี้อ่าไม่ใช่ นอกจากเราจะได้แปหลังคาที่แข็งแรงมากๆ เราได้ระบบกันความร้อนที่แบบดีมากๆด้วยทำไมผมไม่ใช้เป็น พี ยู นะทั้งที่หลังก่อนผมก็ใช้เป็น พี ยู โฟม แต่ พี ยู โฟมนะเขาผลิตและติดตั้งมาให้บนแผ่นเมทัลชีตเรียบร้อย แน่นอนเขาผลิตมามันต้องแพงอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยเราเอามาจากโรงงานแต่เรามาติดตั้งเอง ต้นทุนมันก็เลย drop ลงไปเยอะเกินครึ่งนะครับ ผมบอกไว้ก่อน และติดตั้งง่ายมากๆ เห็นไหมครับ ด้วยราคาที่มันแตกต่างกันผม save ลงไปเยอะ แน่นอนคนที่ทำบ้านเองอะอะไรที่ทำเองได้มันก็ต้องทำหมดอยู่แล้วนะครับ และสิ่งพวกเนี้ยโอ้โหมันติดตั้งง่ายง่ายมากนะ ไม่งั้นผมไม่ทำวันครึ่งก็เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าเรามีแนวคิดมีวิธีการจัดการที่เป็นระบบระเบียบทุกอย่างพวกนี้มันง่าย เดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้นโครงสร้างผนังแล้วนะครับโครงสร้างผนังก็จะมีพวกนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นฟังก์ชันพวกนี้ต่อนะครับ ส่วนหลังคาก็จะมีฟังก์ชันขึ้นไปอีกนะ ไม่ใช่จบแค่ EPS โฟม นะครับ เพราะงบประมาณมันเหลือ ผมก็เลยเอาฉนวนอีกตัวหนึ่งมาไว้รองรับด้านบนอีก layer หนึ่งก่อนที่จะติดตั้งหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกหรือหลังคาเมทัลชีตในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าพูดคลิปนี้คลิปเดียวเดี๋ยวมันยาวนะ เดี๋ยวจะมีความรู้แบบนี้แหละมาสอดแทรกให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วน detail การติดตั้งแบบละเอียดยิบเดี๋ยวผมจะลงให้อีกคลิปหนึ่งท่านจะได้เห็นว่าอ๋อวิธีการติดตั้งมันติดตั้งแบบนี้นะเวลาที่เราตัดแล้วเราไปติดตั้งแบบนี้นะ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการติดตั้ง ผมก็จะให้ท่านได้ดูแบบเข้า